สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับดินดินนะคะ ดินดินก็จะพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปชมบ้านไอลินนะคะ โดยที่แต่ละบ้านเนี่ยเขาก็จะมีมุมโปรดของแต่ละคนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยหลินจะพามาดูบ้านหลังที่ 20 ค่ะว่ามุมโปรดของเขาเนี่ยคือมุมไหนกันตามหลินไปดูเลยค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับเจ้าของบ้านนะคะ ก็คือไอ้โฮมนะเจ้า
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไอ้โฮมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ จะถามไอ้โฮมว่า ไอ้โฮมเนี่ยชอบมุมไหนที่สุดของบ้านค่ะ
อ๋อ มุมหน้าบ้านนะครับเพราะว่ามัน มีกิจกรรมร่วมกับลูก
อ๋อ
ครับมีเฮืออาหารป่าเนาะ
ค่ะ
พอดีก็เลี้ยงป่าไว้แล้วก็มีน้ำตก แต่นี่จะร่มรื่น
เจ้า
เย็น เย็นสบายครับ
เจ้า อ๋อ ก็คือว่าไอ้โฮมชอบมุมหน้าบ้านนะคะ
ครับ
ซึ่งมันสามารถได้อยู่กับครอบครัวได้ด้วยเนาะ
สำหรับปี้แล้วชอบทุกมุมนะคะเป็นบ้านปี้
อ๋อ
เพราะว่าทุกมุมก็ดีหมดนะนั่งได้ชิลทุกมุม
อ๋อ
ค่ะ
ห้องนอนนะพี่ดาเนาะ ตอนนี้มีกี่ห้องนอนค่ะนี่
ค่ะ สามห้องนอนเจ้า
สามห้องนอนเนาะเต็มหมดแล้วนะคะเนาะทุกห้องนี่
ค่ะ บาเต็มค่ะห้องนี้ว่าง
มาเต็ม อ๋อ ยังมีห้องว่าง
มาอยู่กับปี้เหรอ
ยังไม่อยู่ <laughs> พี่ดาชวนมาอยู่ตัวกันนะคะ เอามาเป็นอย่างเจ้า
อืม
ค่ะ แล้วก็ เห็นว่าตั้งหลังมีต่อเติมไหมคะพี่ดา
เจ้าต่อเติมปิดห้องครัวที่ซักผ้าอย่าเจ้า
ค่ะ อืมแล้วเป็นยังไงคะห้องครัวเวลาทำกับข้าวไปตัวบรรยากาศหลังบ้านเป็นยังไงห้องค่ะ
บรรยากาศดีมากค่ะชมทุ่งไปตัวเอง
อืม
แล้วแฟนปี้เป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะ
อ่า
ปลูกแวดบ้านเลยตอนนี้
อ๋อ แล้วปลูกอะไรอย่างห้องคะพี่ด้า
หลักๆมันเป็นก๋วยเตี๋ยวนะแฟนปี้อะ
อ๋อบอกกล้วยเต้ ซึ่งตอนนี้บอกกล้วยเต้ก็กำลังออกเนาะ
จ้ะ หน่วยละ
อ๋อหน่วยออกมาแล้ว
จ้ะ
ชอบทุกมุมลูก
ชอบมุม
เพราะว่าบ้านนี่ คือมาดูตั้งหมื่นแล้วเนาะ
เจ้า
เกือบหลายเป็นปีแล้วเรามาดูอะแล้วก็มาได้บ้านหลังนี้
เจ้า ในบ้านหลังนี้แม่ก็ค่ะ ก็เลยชอบทุกมุมของบ้านเนาะเพราะว่าของมุมไหน
ชอบทุกมุมของบ้าน มุมไหนก็ได้หมด
<laughs> เพราะว่าหน้าบ้านของแม่นะคะ ก็จะมีวิวเนาะที่สวยนะคะ
ใช่ สวย
ลองเข้าไปดูได้ค่ะตรงนี้ค่ะ วิวที่สวยนะคะ
หน้าบ้านเห็นทุ่งนา
ค่ะ แม่เนี่ยก็จะได้เห็นบรรยากาศด้วยเนาะแม่เนาะ
ถูกต้อง
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยมีคนดู คลิปของเขาอยู่นะคะ แม่อยากจะชักชวนเปิ้ลเปิ้ลกำลังหาบ้านเนี่ยค่ะ ชักชวนเปิ้ลมาซื้อบ้านข้างๆเขาเนี่ย จะบอกเปิ้ลว่าอะไรดีค่ะ
อ๋อมาเลยค่ะบ้านหลังนี้เงียบสงบ อยู่แล้วสบายใจนี่สำหรับแม่นะ เพราะบ้านที่เราชอบเนาะ
เจ้า
มันอยู่แล้วมันสบายใจแล้วก็ คือไม่ได้แออัดอ่ะ
แม่นะคะแม่
เพราะเป็นหมู่บ้านที่แม่ดูแล้วมันไม่แออัดเลยที่หมู่บ้านที่ไปดูมานี่คือจะมีรถนี่ผ่านตลอดเวลาแ
เจ้า มันจะเสียงดังเนาะแม่เนาะ
ต่หมู่บ้านไอรินนี่บ่มีนะมีแต่เพื่อนบ้านเรานั่นมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเจ้าอืม
เจ้า
บ้าน ตั้งแต่ซื้อมามันก็สงบเนาะ มันเงียบๆมันไม่ค่อยมีใครวุ่นวายกับไผเนาะ
ค่ะ
ครับ อยู่กันสบายๆครับ เพื่อนบ้านก็ มีมิตรสัมพันธ์ดีครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส
ไออ๋อโอเค
ครับ
อยากขึ้นมาอยู่ด้วยกันนะเจ้าบรรยากาศที่นี่ดีมากเงียบสงบเจ้า
อืมก็คือว่าบรรยากาศดีนะคะแล้วก็มี
เงียบเนาะ
เงียบด้วยนะคะแล้วก็จะมีบรรยากาศดีนี่คือว่าตังหลังนะคะจะเป็นทุ่งนาเนาะแล้วก็ตังส่วนด้านหน้าเนี่ยนะคะก็จะมีทุ่งนามีสีเขียวเนาะคือเราได้เมื่อเช้าเนาะเผื่อแบบอากาศดีๆก็ไปเดินดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า เดินเล่นกัน
ได้อยู่
เจ้า
โอเคค่ะพี่ล่าน้องเกาะวันนี้นะคะก็จะขอรบกวนพี่ล่าไว้อีนะเจ้า
เจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้า เดือนนี้นะคะเป็นเดือนสุดท้ายของปี 2563 ทางโครงการไอลินอยากจะอวยพรให้ลูกบ้านทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองตลอดปี 2564 สวัสดีปีใหม่ 2564 ค่ะ